สวัสดีค่ะ ใหม่สูงค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ก่อนไปทำงาน ทำกับข้าวกินก่อนเลย วันนี้ก็จะผัดเบเกอรี่ เบเกอรี่ใส่ไข่ ผัดเบเกอรี่หรือกะหล่ำดอกเนาะ อืม ไม่มีอะไรค่ะ กระเทียมทุบ แล้วก็พริกแห้ง แล้วก็ไข่จี ไข่เจียว แล้วก็ปรุงรสเลยค่ะ น้ำตาลเลยค่ะ น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว แค่นี้เองค่ะ ถ้าท่านไหนชอบรสชาติแบบไหนก็จัดได้เลยปรุงได้เลยนะคะ วิธีแต่ละบ้านแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันค่ะ โมก็จะผัด เอ่อ จะเจียวไข่ไปก่อนค่ะ เจียวไข่แล้วเป็นแผ่น แล้วก็มาซอย เจียวให้สุกเลยค่ะ ป๊าด โอ้โห น่ากินมาก แค่ไข่ก่อนน่ากินแล้วค่ะ หอมหอม โอเค แล้วก็ซอยเล็กๆๆอย่างนี้เลย เป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้เลยค่ะ อือหือ โอเค ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็น้ำมันร้อนๆ แล้วก็ใส่บรอกโคลีหรือกะหล่ำดอกเราลงไปเลยค่ะ น้ำมันร้อนๆ โอเค ค่อยๆผัดไปค่ะ ไม่กินตั้งนานแล้ว วันนี้อยากกิน กรอบๆ กรอบๆ วันนี้กินชอบกินไข่กับผักผัด โอเค แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนสักสามนาที แล้วก็เปิดมาน้ำไม่ได้ใส่นะคะ น้ำมันมีแต่น้ำจากกะหล่ำดอก แล้วก็เราล้างไว้ด้วยนะคะ ล้างกะหล่ำดอกเรียบร้อย น้ำออกมาจากกะหล่ำดอกเลย แล้วก็ผัดแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลย ใกล้ที่สุดในโลก หวานหวาน วันนี้อยากกินผักหวานหวาน อร่อยอร่อย กินกับน้ำพริกนะคะ เดี๋ยวจะทำน้ำพริกด้วย น้ำพริกปลาย่าง บีบมะนาวเสียบเสียบเข้ากันเหลือเกิน อันนี้โอเคสุกเรียบร้อย ตักใส่จานเลย โอ้โห น่าทานมากเลยค่ะ ยังไม่จบนะคะ เราไปทำน้ำพริกต่อค่ะ ดูต่อนะคะ ดูต่อนะคะ น้ำพริกปลาย่าง น้ำพริกปลาย่าง กินกับข้าวสวยร้อนๆกินกับ เบเกอรี่โอ้โห <coughs> น่ากินมากเลยค่ะมาค่ะเราไปเต็มน้ำพริกกันเลย น้ำพริกปลาย่างเป็นมาแบบนี้นะคะสั่งมาจากสุโขทัยเพื่อนๆส่งมาให้ค่ะ สั่งมาจากสุโขทัยก็ เออหอมแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ก็เกะไปเลยค่ะเกะเลยเกะแล้วก็ใส่ถ้วยเลยค่ะ อร่อยมากหอมมากเลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็ โอ้บีบมะนาวนิดนึง สุดๆเลยค่ะอร่อยสุดๆซอยหอมแดงลงไปค่ะใส่ลงไปค่ะ บีบมะนาวลงไปเลย อือหือแซ่บๆค่ะ เพราะว่า ปลาย่างมีพริกไว้อยู่แล้วค่ะก็เลยไม่ได้ใส่พริกผงอีกค่ะ ปรุงรสแค่ ผงนัวแล้วก็น้ำปลาแค่นี้เองค่ะอืมแค่นี้ก็สุดยอด ถ้าท่านไหนชอบใส่น้ำน้ำอุ่นใส่ไปนิดนึงนะคะมันจะ ได้ไม่แห้ง แห้งเกินไปค่ะใส่น้ำอุ่นไปนิดนึงนะคะ โอ้โหเปรี้ยวเผ็ดแซ่บ สุดๆเลยค่ะ อือหือเอาข้าวเหนียวร้อนๆมา จ้ำจ้ำจ้ำกินก็อร่อยนะคะ เวลาหิวข้าว น้ำพริกอย่างเดียวก็พอ โอเคนี่เราก็เตรียมกินข้าวกันเลยทานข้าวกันเลย แซ่บๆเลยเตรียมทานข้าวกัน อืมโอเคน้ำพริกได้แล้ว โอ้ผัดผักได้แล้วโอเคโอ้โหเข้ากันเลยกันค่ะฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะพี่ๆฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะ